Hello hello everyone, welcome back to Grounded episode ที่ 2 อังกฤษเฉยนะฮะ เรามาลุยกันต่อ เราลองไปดูที่หนามเกิดยัง เราอยากได้หนามเพิ่มเติมตอนนี้ หนามจ้ะหนามจ๋าวิหนามไม่เกิดอะอ๋อเกิดอยู่แต่เกิดไม่มาก ต้องรอเหรอ มันจะต่อยเราไหมเนี่ย ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลย เราสำรวจแต่ฝั่งนี้ อันนี้คือมันจะมืดแล้วใช่ไหม เราจะได้ขึ้นไปนอน อย่างเร็วอะครับ ไปนอนดีกว่าไหม เสียงอะไรวิ่ง นอนเลย 6 นาฬิกา ตื่น6 โมงทุกวันเลย โอเค ในวันนี้เราจะทำอะไรดี เราเอาไอ้ของไปวิจัยไหมมีไอ้นี่ยังไม่ได้วิจัย กินก่อนฮะ เช้าวันแรก อัดเห็ดนี่แหละ อัดเข้าไปเลย ส่วนน้ำก็มาหาน้ำค้างกินเอา
Feeling refreshed.
นายซื้อ อีกอันนึง เอาให้เต็ม เมื่อกี้ตัวอะไรนะแมลงเต่าทอง เลือดเท่าไหร่อ่ะ เยอะอยู่ เยอะแบบเยอะจะจัดเลยแหละ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องเป็นการฟาร์มอยู่ดีนะฮะ แมงมุมอย่าพึ่งนะ งั้นผมไปใช้เกาะลูกเอิร์ก เอ้ยลูกเอิร์กอะ ลูกโอ๊กก่อนดีกว่า กด ใส่
Armoring up.
โอเค ก็เครื่องมือเรายังทำอะไรได้อย่างไม่มาก อันนี้เราทำได้แค่พวกนั่งร้านเฉยๆ หีบเก็บของได้แล้วไว้ตรงไหนดีหีบเก็บของ อ่ะหนึ่งที่ สักสองที่ เปลือกลูกโอ๊ก โอเค เราขอมาเก็บก่อนดีกว่า
That tastes really good.
ไอ้ใหญ่มุมนี้น่าจะทุบได้นะ ดูทรงแล้ว เฮ้ยน้ำเกิดแล้ว เก็บเลย เราสู้กับมดได้ไหมวิทีเดียวเท่านั้น
Go Ant!
จะไปไหนน่ะ ขอหน่อย ได้ชิ้นส่วนมา <laughs> เมื่อกี้เรายิงพลาดแล้วเนี่ย มาโดนนี่ได้ไง เอาอาหารก่อนนะ อาหารเรายังไม่เต็ม น่าจะโดน สวย โอเคมา ได้เวลาวิจัย สิ่งนี้ทำอะไรได้ ทำเก้าอี้กับกระบองมดแดง เราสามารถทำกระบองมดแดงได้ โดยใช้ส่วนผสมคืออะไรล่ะ ทำแผ่นยาวติดตะปู แผ่นยาวติดตะปู กระบองมดแดงใช้ ต้องฆ่าไอ้นั่นแน่เลย อันนี้เราได้อยู่จากมดงาน ความเสียหายก็ประมาณนี้ เจ้ามด อ๋อ หาได้จากตัวนี้เลย แมลงตดจริง เราฆ่ามันได้ไหม ไม่ได้หรอก อุ้ยเหม็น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  เราขออนุญาตวิ่งไปเอาไม้ที่เราตัดทิ้งไว้2อัน น่าใช้2อัน ขออภัยนะถ้าเสียงมันอุ้ยว่าดึกแล้วนะ แล้วก็ง่วงจัดๆด้วย งั้นเราลื้อนี่ทิ้ง แล้วไปยืนฝั่งนู้นแทน รีไซเคิล อ่าฮะ โดนละ โดนละ มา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  โดนไหมเราตรงนี้ ถ้าไม่โดนคือยิงฟรีเลยนะ อ้าว สวยสิ เอายิงฟรีดิครับ ครึ่งแล้ว เหนื่อยเหนื่อยพักเหนื่อยแป๊บนึง อย่าหนีนะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปมึงอีกทีเดียว เรียบร้อย ในที่สุดว่ะแล้วยิงตัวนี้คือยิงฟรีเลยเนี่ยเราต้องหาทางทำอะไรขึ้นไปรอควันหายก่อนโอเคหายแล้วได้แล้วโอเล ได้อยู่ได้อยู่ กลับไปได้ เรียบร้อยมองเท่งไปหนึ่งตัว เหนื่อยเลยฮะเหนื่อยอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลงไปเก็บ ชิ้นส่วน เย่ มาดิเจ้าแมงกดเจ้าแมงตด ไม่ถึงหรอก ไม่โดน โดนตัวเองปะน่ะ ยืนนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียว เรียบร้อย เก็บ ผมกำลังงงอยู่ฮะ <laughs> แล้วก็เป็นการอัดคลิปแบบงงๆด้วยอยู่ดีๆก็มาเจอไอตัวนี้ตอนแรกว่าจะฟาร์มนอกรอบไหนๆแล้วก็จัดเลยแล้วกันเมื่อกี้เหมือนเห็นแมลงเต่าทองเราได้อะไรมาเมื่อกี้ได้นี่มา ชิ้นส่วนแมลงตดแล้วก็ได้กดมานะฮะเหมือนเราจะทำค้อนได้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะวิ่งกลับบ้านนี่อีกฝูงหนึ่งมา มันเหนื่อยง่ายนะอันเนี้ย มันแรงอยู่แต่เหนื่อยง่ายกลับไปที่บ้านฮะกลับบ้านเรา ตอนนี้ชิ้นส่วนในการทำค้อนเลเวล2น่าจะเรามาดูกันว่าได้หรือเปล่านี่ไงขาดอ๋อขาดไอ้นี่ เบอร์รี่เราต้องไปสู่วิจัยใต้พุ่มไม้ก่อนนะฮะ
Weevil here!
มดงานแดง
Ants coming through!
ตาแดงอย่างนี้นึกว่ามดทหารตกใจหมด แต่มาก็ดีนะเราจะได้ฟาร์มตอนนี้เราไปเตรียมตัวเอาแมลงวันก่อนแมลงวันมันจะมาตรงไฟตรงนี้นะฮะตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเราจะมาดักรออันนี้เป็นรังแมงมุมอยู่ข้างในเลยใครมาก็ระวังด้วยนะจ๊ะ นี่เกือบตก ดักรอตรงนี้แหละกระโดดลงไปเคลียร์มดก่อนดีไหมเนี่ย ก็ดีนะไหน รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่หนใดเมื่อไหร่จะมืดต้องรอ2 ทุ่มก่อนเหรอ2 ทุ่มจริงไฟโอเคติดแล้ว ไหน มาสิมาสิมาสิฉันรออยู่ฉันรออยู่ต้องเคลียร์มดข้างล่างก่อนนะฮะเดี๋ยวมดมันจะแย่งกินศพยังมีเสียงมดอยู่เลยในป่าฝั่งนู้นอะเมื่อไหร่แมงวันจะมาแมลงวันแมลงเดือนแมลงปีมาละมาละมาละ ตัวแรก ทีเดียวว่ะเวลาน้องตายน้องจะมีเสียงอุ้ยมาละมาละมาอีกตัวไปไหนไปไหนอยู่ข้างล่างงั้นเลยเหรอมาแค่2ตัวเองเหรออ๋อมาฝั่งนี้โอ้โหเยอะละเยอะละอันนี้มาเลยมาเลย
I thought these gnats were annoying when I was normal size.
มาดีมาเยอะๆ โอ้มันเด้งแบบนี้เลย เดิน ไปไหนละ มองยากจริง เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
I'm ready to go home now.
นั่นดิทำไมแมงมุมต้องออกมาตอนนี้ด้วยแค่นี้แล้วกันกลับบ้านดีกว่าไปนอนเก็บน้ำไปด้วยฮะเอาไว้กินตอนเช้า สวยกลับไปที่บ้าน แล้วก็นอนซะให้เรียบร้อย ตื่นมา7 โมงวันนี้ตื่นสายมากหิวเลยจ้ะทีนี้กินเลข7ปิดไฟไป
That tastes really good.
แมงมุมอยู่นู่นโอ้เรามีเนื้อเยอะเลยตัวนู้นได้อีก40จัดไป เป็น200พอดีวันนี้เราจะออกไปสำรวจเผื่อได้ฟาร์มสิ่งใหม่ๆมานะฮะผมคิดว่าห้องปฏิบัติการแนวพุ่มไม้น่าจะอยู่ฝั่งทาง นู้นนี่ฝั่งนี้เห็นไหมมันเป็นพุ่มไม้ฝั่งนู้นนั่นแหละแล้วมันก็จะมีแมงมุมมากมาย ทีเดียวเชียวเอามาใส่ช่องนี้ไว้อันนี้เก็บน้ำไว้เยอะ ก็ลุยเลย แล้วกัน เราจองไปล่าแมลงเต่าทองด้วยอย่างหนึ่งเราก็อยากได้มดทหารด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าอยากไปแนวปฏิบัติการพุ่มไม้ก่อนอะเราอยากได้ค้อนเมื่อเราเจอหนองน้ำว่ะว้าวดินเหนียว เอาขุดดิโอเคนี่เป็นแหล่งฟาร์มดินเหนียวเอาดินเหนียวไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกันอย่านะอย่าซดน้ำนะ เรียบร้อยเลยนะโอเคแค่นี้ก่อนดินเหนียว ไอ้ตัวนี้มันเป็นน้ำอะไปไงวะ อ้อมขวาแมลงเต่าทองนี่แมลงเต่าทองงั้นล่อตรงนี้ได้เลยดิ มาไหมตามไหม นี่ขึ้นมาได้ด้วย ว้าวอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ เน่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  อย่าเพิ่งรีเลือด อย่าเพิ่งรีเลือดกดตัวยูดีกว่า ขึ้นมาขึ้นมา นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาได้เหรอ อุ้ยขึ้นได้จริง ชิบหายแล้ว โอ้โห เราขึ้นไปได้ยันนู่นเลยนะ ยอดไปเลย อ้าวฟรีนะงั้นนะแต่ลูกธนูจะพอหรือไม่เอาพอไปอยู่ข้างบนได้ยิงฟรียิงไปเรื่อยๆฮะ ถ้าน้องมาลงมาก็ยิงไปเรื่อยๆเราต้องล่าฮะ เพื่อความอยู่รอดอย่างที่บอกว่าเกมนี้มีส่วนผสมของ MMORPG นะฮะเราต้อง อัปเกรด นิดหน่อย เพื่อจะได้ไปสู้กับพวกบอสขั้นต่อไปได้ ยิงไปยาวๆไม่รู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนเรามีคนเดียวฮะ เราต้องใช้ธนูนี่แหละยิงเหนื่อยแป๊บนึง พักเบรกพักเบรกเคใหม่ เหลือ90แล้วลูกธนู ถ้าลูกธนูพิษก็น่าจะแรงกว่านี้อยู่ แต่เราต้องไปฟาร์มแมงตด น่าจะล่อมาตรงนี้ได้ด้วยแมงตดอะว่าพิษของมันน่าจะไม่ถึงข้างบนนี่ตัวอะไรอย่าพึ่งน้อง อย่าพึ่งหนีไป ใกล้แล้ว ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว ใกล้ได้แล้ว นอน ทีเดียว สองทีนี่หว่า เย่ เย่ได้แล้วชิ้นส่วนเต่าทอง อุ้ยได้แต่ตัวเหรอ เราต้องการหัวมันนะเนี่ย เราต้องการหัวมันด้วย ต้องไปล่าตัวอื่นละ การยิงที่ดีคือการยิงฟรีนะอันนี้ ทฤษฎีนี้ใช้กับทุกเกมใช้ได้กับทุกเกมเลย ขอแค่คุณได้ยิงฟรี น้องขึ้นไปข้างบนน่ะแล้วน้องก็ไม่ลงมา แล้วเสร็จหนูดิตรงนั้นมีสถานที่วิจัยอยู่ซึ่งเมื่อกี้มีแมงมุมตัวหนึ่งนู่นๆอยู่นู่นโอเคไม่เป็นไรนะวิเคราะห์ไปเลยอาวุธเครื่องมือซ่อมแซม ได้แจกกันน่าจะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผา มันมาใกล้แล้วแมงมุมได้ชุดเกราะเต่าทอง เฮ้ยเสียงมันใกล้มากมีสิ่ง นี้
I've thought about this in circles for days now, and I've come to a decision.
ฉัน คิดเรื่องนี้วนไปหลายวัน ฉันเลยตัดสินใจว่าจะได้เริ่มการ
It's time to restart Spacer development.
พัฒนา Space R ใหม่แล้ว
Ominent may not believe in it, but I know its potential. Though I must figure out how to return shrunk objects to their original size.
โอเคงั้นผมไม่อ่านแล้วกัน
The first step will be to address the part.
น่าจะยาว ตอนนี้ก็คือขออนุญาตวิ่งกลับบ้านก่อนมาถึงแล้วโอเลผลไรไม่พอนี่คือสิ่งที่ได้หน้ากากเต่าทองเป็นเกราะหนักได้พลังบล็อกด้วยแต่เราไม่ได้ชิ้นส่วนหัวมาแล้วพวกนี้คือใช้หนังเบอร์รี่หมดเลยนี่เป็นท่อเหงือกแสดงว่าต้องมีการได้นำน้ำนี่ไงใช้กลีบดอกไม้ในการทำ แล้วก็ใช้นี่อันนี้ด้วย เครื่องมือตอนนี้เราทำอะไรได้เราทำสิ่งนี้ได้เครื่องมือซ่อมแซมแต่ไม่น่า work เราอยากได้สิ่งนี้มากกว่าซึ่งเราต้องไปลุยในรังของมด ถูกไหมแล้วมดมันลุมอ่ะ มันโหดมากแล้วเราก็อยากได้สิ่งนี้ด้วยไปหาหนังเบอร์รี่ โอเลลุงสวัสดิ์นะกับเช้านี้กินก่อนเลย แล้วก็มากินน้ำฮะ กด E เพื่อซดอ่ะฮะ อิ่มพอดี ลุย เราไปลุยที่แลบก่อน ไม่แล้วครับท่าน ขอยืมหน่อยครับท่าน วิเคราะห์ไปเลยครับท่าน เป็นเก้าอี้เบอร์รี่กับแย่แมงมุมเด้งดึงเอามาทำไมวะ ขวานแมลงนี่ไง ขวานแมลงที่แขวนเนื้อ แสดงว่าเป็นขวานเลเวล2ได้ที่ติดแมลงตด โอเค เฮ้ยแมลงเต่าทองพอดีเลยอยากได้ อยากได้ตัวหนึ่งพอดี ไม่ถึงหรอก กลัวบ้านพังจังเลย นี่น้องขึ้นได้ มานี่ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆแบบนั้นแหละ ขอฟาร์มหน่อย ขอฟาร์มหน่อย เหนื่อย วาย หลบ น้องอย่าหลบดิน้อง โดนแมลงเต่าทอง ครึ่งหนึ่งแล้ว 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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใกล้ละ ใกล้ละ โอ้ย เหนื่อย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  ขอเวลาสักครู่ มา ไอหลบ ต้องไปอัปเกรดรูปไอ้ธนูละ ให้เป็นเลเวล2 มันจะได้แรงกว่านี้ เรียบร้อยฮะ แมงมุมอยู่ตรงนี้เอง เราต้องไปสำรวจพุ่มแล้วตอนนี้ จริงจังเลย เพื่อที่จะไปหาไอ้นั่น อุ้ย ตรงนี้มีแมงมุม
Looks like the head of an action figure for some cartoon I don't watch.
หัวของเกิร์ด หัวอะไรวะ หัวอะไรของเกิร์ดอ่ะ อ๋อ ของเล่น มันคือรูปปั้น มีโพรงอยู่ข้างใน แมงมุมแน่นอนเลย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปตรงนู้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมงมุมจริง หลับอยู่ด้วย แมงมุมจะหลับตอนกลางวัน ตอนกลางคืนมันจะออกล่า นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ที่นี่แหละ น่าจะมีสถานีพุ่มไม้อยู่ แต่ประเด็นหลักเราคือลูกเบอร์รี่ น่าไงมีสถานที่วิจัยอยู่ข้างบน เรามาหาลูกเบอร์รี่นะฮะ อ่ะฮะ ต้องใช้อะไรสับ ใช้ขวานสับได้เลย ได้มาสี่ อันได้เป็นก้อนเหรอ ทำไมมันถึงได้เป็นก้อนวะ แถวนี้มีอะไรอันตรายไหม มีสิ่งนี้คืออะไร มีอันนี้ฮะ เก็บ ขออีกลูก จะคอยไม่ได้ด้วย มีแต่ก้อนเบอร์รี่อย่างเดียวเลย ขอลองไปวิจัยหน่อยแล้วกัน นี่คือสถานีวิจัย อันไหนอะนุ่น วิจัยไปเลย ไม่มีอะไร นี่หนังเบอร์รี่นี่ไง น่าจะต้องไป craft อีกทีใช่ไหม ปลดล็อกระดับใหม่แล้ว โอเล มันมีนี่อยู่ เราต้องเก็บมา
The Kinderscience lab modules have not held up as well as anticipated.
เรามี 3,000
I thought hiding these lab units in the hedge would provide a bit of protection from my rampaging children.
แล้ว
But it appears not even the sanctuary of these leaves can protect my work from an errant Flingman disc.
สำรวจเลย ไหมเฮ้ยมีรอยไซแอนอยู่ข้าง บน
The subsequent breaches in the lab structures have invited all manner of arachnid invaders to wander in.
ปีนฮะปีน เรามีร่มชูชีพอยู่แล้วเราไม่กลัว เราไม่กลัวตก เราจะจากว่าเราจะกดไม่ทัน รอไซ
My plan is to recalibrate the tasty bots for defensive action.
แอน น่าต้องขึ้นไปสูงมาก
A stopgap solution, to be sure, but I've no time for repairs, not when I'm so close to unlocking the mysteries of raw science.
มีกล่องนมตรงนี้ อ๋อ ตอนนั่นคือแลบ เราเห็นแลบแล้ว งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกัน อ๋อ เจ็บเฉย เรากลับก่อนฮะ เราได้ชิ้นส่วนแล้ว หนังเบอร์รี่ต้องใช้ ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ ต้องกลับไปใหม่ใช่ไหมเนี่ย ใช้ทีละ3เลยอะ โอ้ จบแล้ว อันนี้ใช้4 แล้วขวานนี่ล่ะ ขวานใช้เชือกไหม แมลงตด แมลงตด ต้องออกไปล่าไอ้ตัวนั้น พอดีเลยได้เบอร์รี่กับไอ้นี่ด้วย เส้นใยนี่ล่ะ ได้5 ทำที่เครื่องอันนี้ โอเค งั้นเราทำเครื่องอันนี้มา ได้เวลาล่าสินะ ได้เวลาล่าอีกแล้วสินะ แต่ขอเช้าก่อนแล้วกัน เช้าน่าจะมองเห็นอะไรได้เยอะกว่านะ เสร็จแล้วเราก็จะจบ part นี้ไปก่อนกัน เพราะว่าผมอัดนานละ เดี๋ยวพื้นที่มันจะเต็ม ซะก่อน yes แล้วก็มาทำสิ่งนี้ ประดิษฐ์ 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 อ๋อ โอเค ต้องรอ แล้วคงต้องนอนก่อน
Hydration is the key to performance.
ไหน ซื้อ เทไว้ โอเล เราได้สิ่งที่ว่านี่มา ฮ่าฮ่า แล้วคิวต่อไป ก่อนที่เราจะจบ part กันนะ เราจะไปจัดการเจ้าตัวนู้น ซึ่งมันนอนอยู่ตรงนี้ ไม่โดนหรอกนะ มานี่ มานี่ อ้าว ยิงฟรีจากระยะโคตรไกล ผ่านรูช่องเล็กๆ ระหว่างต้นหญ้าตรงนู้น บอกเลยว่าเสร็จหนูนะ เข้าหัวเต็มๆ ขอพักหน่อยก่อน แล้วสาดเข้าไปใหม่ เรามี quest ต้องล่าพอดีนะฮะ 4 ตัว จริงๆเราฆ่าไปแล้ว2 โอเคแป๊บนึง อย่าเพิ่งรีนะเลือดอะ เรื่อยๆแบบนี้คือได้เรื่อยๆ ทีเดียว yes ได้มาหนึ่งไปไหนแล้วอ่ะเอ้าอ๋อ <laughs> น้องบอกไม่ได้ไปไหนอยู่นี่แหละ โอเคได้มา2ชิ้นเลย กันทีเดียวเชียวหนึ่งเบอร์รี่ต้องไปหาเบอร์รี่เอาไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีจ้า